ท่านผู้ฟังครับเพิ่นว่าใจประสงค์แล้วกลางดงกะว่าทงใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอดใจประสงค์ยอดแก้วแน่ทำกะก้นหาใจบ่ใสต่อแก้วแย่งเงากะบ่ซองใจบ่ใสต่อของตีได้กะบ่ดังใจบ่โสดาด้วยบ่แม่นก็เป็นพิษใจบ่โสดาดอมเว้าดีก็เป็นหายใจบ่ศรัทธาแล้วแสนสิอ้อยกะปานดาใจบ่ศรัทธานำเฮ็ดดีกะปานหายพี่น้องแฟนๆสู่ผู้ทุกคนครับผม สุขีมันเสมอมันเครือเก่าเด้อผู้สาวผู้เฒ่าแม่ห้างน้อยกับพำกัน พ่อกันครับในส่อง พ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญ ดูเหมือนจะเป็น มือแรกสละมั่งมือนี่เนาะเอา มีหยังก็ต้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนๆที่ติดตามแผ่นฟันแท้เพิ่นนำมา ลางคนก็โทรศัพท์ไปอยู่ช่องไหนก็สินำเจ้าคือเก่าเราพ่อใหญ่สีน้ำว่าซั่นจำไว้แต่ว่ากดว่าซ่องพ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญ โทรศัพท์ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แนวนำมาเว้าว่าคุยหลักไงต่างๆรวบรวมไว้ในหนังสือมูลมั่งดังเดิมเล่มกวดอุบาทเบิดบ่ว่าเป็นพญาสอน ก่อนผ้าศิษย์สอนลูกสอนเมียสอนผัว สอนพ่อสอนแม่ สอนลูกสอนเต้าผูกคอต่อแขน ใหญ่เท่านั้นนี่หมู่นี่นะครับเลิกยามในการน่ะปลูกเฮือนปลูกซ่านเลิกยามในการออกรถออกเรือ เลิกยามในการแต่งงานหมู่นี่แหละครับผม ทำนายฝันแน่อิหยังอิหยังแนวมันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องไทยอีสาน ผมสินำมาเว้าผมสินำมาคุย คือฝากท่านไว้ตอนชิล่านั่นล่ะว่าผมสิเน้นไปทั้งเรื่องหลักใจ และก็หลักธรรม หลักคำสอน พยากรณ์ เอ่อกาบ ปูญา พญาสอนก่อนผ้าสิทธิ์หมู่นี่ล่ะครับ เฮียดสิบสองข้องสิบสี่ให้ละเอียดได้บาดเอาให้ละเอียดแปลพร้อม นะครับ ปริศนาธรรมคำสอนต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายไปเบิดแล้วล่ะบ่ใครเหลือ พ่อใหญ่สีน้ำก็สินำมาเว้ามาคุย ให้พี่น้องแฟนๆได้รับทราบ ลางคนก็ฟังซื่อๆลางเทื่อก็บ่ได้เปเปบ่ถือเปบ่เข้าใจจังซี่ก็จักเป็นเปจังไดว่าความจังได ผมเว้าออกไปนะครับตอน ในช่องที่ปิดไปแล้วนั่น ผมว่าเนี่ยครับเป็นปริศนาธรรมข้อหนึ่งว่าสี่คนหามสามคนหายสองคนตายคนหนึ่งโดดกันขี่กะโล่งสองคนถือธงนำหน้า ก็บ่เข้าใจว่าซั่นพ่อใหญ่น้ำ เว้าละเอียดละเอียดให้ฟังแหน่ว่าซั่นครับผมผมสิค่อยไปเด้อค่อยไปค่อยไปอันนี้มันเป็นปริศนาธรรมซึ่ง สมัยโบราณนะครับวัดใดครูบาอาจารย์อยู่วัดอยู่ว่า ไปเทศงานนั้นงานนี้เพิ่นจะต้องยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเว้ามาคุย เดี๋ยวนี้บ่ใครได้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 ฟังเลยล่ะครับ บ่ใครได้ฟัง ฟังแต่ว่านะ งวดนี้มีตัวนั้นเด้องวดนี้มีตัวนั้นเด้อจังซี่นะครับส่วนใหญ่เป็นแนวนั้น เรื่องเป็นเนื้อหาสาระต่างๆก็อยาก อยากลุยอยากหายไปเบิดละเดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก ยังรายการมูลมั่งดังเดิมของ พ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญนี่ยังเหลืออยู่เด้อ นั่งสิเอามาคุยมาเว้าให้ฟังอยู่ แต่ว่าก่อนอื่นมื้อนี้ก็สิสิแก้ซะก่อนเดี๋ยวย่านพี่น้องครับ ว่า เข้าใจว่าบ่บ่เว้าให้ฟังนั่นนะครับ ความจริงตัวนี้นะครับ สี่คนหามนี่ สามคนหายสองคนตาย คนหนึ่งเดือดขึ้นขี่กระลุ่ง สองคนเดือดถือธงน้ำหนานี่นะ คันเฮาอธิบายเป็นตามหลักธรรมะอีหลีเพิ่นว่าสี่คนหามนั่นก็ได้แก่ ธาตุทั้งสี่ ผมเว้าไปแล้วเด้แต่ว่าย่านพี่น้องเลยครับเอ่อบ่เข้าใจหลังจากที่ลบคลิปไปละ อันนี้มาเริ่มใหม่ก็เลยขอชี้แจงนิดนึง สี่คนหามนั่นครับได้แก่ธาตุทั้งสี่ ซึ่งเป็นของเนี่ยครับทรงร่างกายไว้ เพราะว่าถ้าร่างกายขาดธาตุทั้งสี่นี่แล้ว ขาดไปอย่างไหนอย่างหนึ่งเนี่ยครับเพิ่นบอกเลย ถ้าขาดแล้วเออมันจะเอียง มันจะเอียงไป จะทรงอยู่ตามปกติไม่ได้ เปรียบกับคนนี่หามของ ซึ่งใช้คนสี่คนหามจึงจะครับไปได้ ถ้าเพียงสามคนกับไปบ่ได้ครับมันเป็นรูปเรื่อง เว้นไว้แต่ว่าของที่ใส่นั้นมันอของใส่คนหน่อยของเบา เอ่อฉะนั้นจึงว่าสี่คนหามนะครับนี่แหละความหมาย สามคนหายนั่นสามคนหายนั่นก็อันนี้ปริศนาธรรมก็ได้แก่ไว้ทั้งสามนะครับไว้ทั้งสามเพราะว่าไว้ทั้งสามนี่มันจะต้องหายไปเรื่อยๆ พอปฐมวัยหมดไปมันก็เข้าสู่เอ่อมัชฌิมวัย จนไปถึงบุญปัจฉิมวัย โดยลำดับนะครับผมนี่เขาเอ่นว่าสามคนหาย มาในสองคนตายนั่นก็คือว่านี่ครับ ตายในสมมุติหนึ่งนะครับ ตายนอกสมมุติหนึ่ง คนที่โดดนะครับหมายความว่าคนหนึ่งโดดขึ้นขี่กะโหลงนั่นแม่นหยังบาดนี้ ก็คือครับจิตวิญญาณ ของคนตายนะ นะ ซึ่งขี่กะโหลง ตัวกะโหลงนั่นก็เปรียบแล้วก็คือเฮา ร่างกายของเฮาทั้งเบิดนี่แหละครับนั่นล่ะ สรุปลงว่าสี่คนนะครับเออ หามสามคนหาย สองคนตายคนหนึ่งโดดขึ้นขี่กะโหลงสองคนถือธงนำหน้านะครับ บาดนี้มาถึง สองคนถือธงนำหน้าได้บาด สองคนถือธงนำหน้านั่นก็ได้แก่ บุญและบาป บุญและบาปเหตุเพราะว่าบุญ และบาปเนี่ยมันเป็นนะครับ ผู้ที่นำนะครับ ผู้ที่นำสัตว์ให้ไปเกิดในสถานที่ต่างกัน ก็คือผู้ทำบุญ บุญจะต้องนำครับไปเกิดในสุคติ ผู้ทำบาป บาปจะต้องนำผู้นั้นครับไปสู่นะครับทุคติ นี่ล่ะ แล้ววันนี้อันที่คำถาม เพิ่นแนะนำไปว่ามันถามดอก เพิ่นสลอไปนั่นนะ เห็นพ่อใหญ่สีน้ำเว้าแล้วก็ถึงพญาถึงภาษิตมีแต่แนวเป็นประโยชน์ว่าซั่น บัดนี้พอได้มาฟังปริศนาธรรมนี่แฮงอยากรู้ไปหลาย มันมีหลายข้อว่าโอ้ปริศนาธรรมนี่ครับ เมื่อคันเขียนเป็นปึ้มนี่ครับใส่หนังสือนี่ โอ้ย ใส่เวลาอย่างน้อยๆเป็นปีพุ่นแล้วจั่งใดแล้ว แต่มันสิเหลือเบิดบ่แล้วถ้าพอเราเฮ็ดไว้ผมก็ มัน เปื่อยไปนำกาลเวลาของมันก็มี และอีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับ สุขภาพร่างกายพลานามัย พ่อใหญ่สีน้ำก็อายุหลายแล้วเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเข้าไป คือไปเรื่อย บ่โดนเด้บางหันกับปีใหม่มาบ่มกรากุมภามีนาอะไรก็ได้เข้าเมษาอย่างแล้วนี่ เอ่อมันก็ว่าพฤษภามิถุนาไปกรกฎาสิงหากันยา นะครับ นี่แหละครับไปเรื่อยๆอย่างสิลงไป โลกก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโคบอกโควิดแน่ เอ่อโอ้มีคอนมีแค้นไปแน่ สงครามโลกหมู่นี่ จักสิเอาแนวใดขณะที่เว้าอยู่นี่ก็ได้เว้าตั้งแต่เริ่มสงครามรัสเซียกับยูเครนที่แรกพุ่นละวะตอนนี้เขาเจ้าก็สิเรียบร้อยไปละติ คาดการไว้ อ่ะมื้อนี้ซ่องใหม่นะมื้อที่แรกซ่องพ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญเด้อ มีหยังแนะนำเด้อครับผมอยากแนะนำ หรือว่าอยากสอบถามลางคนคันสิออกรถใหม่จังซี่ครับก็จักสิเอาเวลาใดมื้อใดวันใดจังซี่ ก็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 ถามไปได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ บางคนก็ว่าค่ายเท่าใดพ่อใหญ่สีน้ำค่าเท่าใดบ่มี พ่อใหญ่น้ำนั่น บอกให้ มีเจ้าหนึ่ง เพิ่นอยู่ต่างประเทศบ่ เพิ่นถามว่าสิเอ่อเดินทางกลับมาประเทศไทยนี่ เวลาเท่าใดดีจังซั่นจังซี่ ขึ้นจักคำเพิ่นว่า ตอบเพิ่นไป เพิ่นก็โอนเงินมาให้โอ้ก็ดีใจครับพ่อใหญ่สีน้ำดีใจถึงแม้มันบ่บ่หลายแต่ว่าเฮาก็ดีใจเด้มีพี่น้องครับเพิ่นเห็นความสำคัญ บ่แม่นให้ค่ายเด้อพ่อใหญ่น้ำเพิ่นว่าให้ซื่อๆนี่ด้วยความเสน่หาเจ้านี่ล่ะ เออให้เจ้ามีกำลังใจว่าซั่นครับโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจครับ เพิ่นโอนมาให้ผมก็บ่ได้ให้เพิ่นโอนมาซื่อๆเด้อผมก็จัดส่งหนังสือขึ้นไปให้ ขาดทุนพร้อมเว้าซื่อๆเนาะเพราะว่าการส่งไปต่างประเทศมัน ห่วย สองพัน ตั้งพุ่นเด้ครับผม ทั้งฮอด เออแต่ก็บ่มีหยังดอกครับใจเฮาฮักคือกัน เพิ่นแนะนำไปหลายแนวหลายอย่างอยากให้ในยึดหลักนี่ล่ะเรื่องฮีตเรื่องคอง เรื่องประเพณี แล้วก็สนใจในเรื่องสูตรขวัญนี่ล่ะ เรื่องทำนองของการสูตรขวัญนี่ เอ่อทำนองลุ่มเทิงเจ้านี่หมายความโอ้อันนี้ทำธรรมดา ไผก็เฮ็ดได้อันนี้บ่แม่นเป็นหมอลำบ่แม่นเป็นครับ มหาก็ว่าได้ลุ่มเทิงเป็นธรรมดา สีสีสีตีภาพรบัววอนวิเศษอาดีเลกเตโสไสยะนี่ เฮาบ่ต้องใส่แบบมหาราช มหาราชก็เป็นของพระไป ของผู้เป็นปราชญ์พหูสูตรไปต้องเรียนดนเติบได้อันนี้ ครับผม อาจารย์คอยศึกษาไปในรายการนี่แหละครับมีหยังกันแนะนำศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ มองติดต่ออันอยากสอบถามเรื่องหนังสือเรื่องหยัง นำพญานาคนี่ หนังสืออันมูลมั่งดังเดิมเล่มกวดอุบาทนี่ มันมีจักเรื่องพญานาคโอ้มันหกเจ็ดร้อยเรื่องพอดีครับในหันนะ ว่ามันเอาไว้เบิดทุกอย่างทุกแนวครับ คำผูกแขนคนป่วยผูกแขนขึ้นเฮือนผูกแขนเนี่ยครับ นาคผูกแขนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผูกแขนผู้บ่าวผู้สาวจังซี่ ใส่คำใดผมแยกไว้แยกไว้เป็นคำเป็นคำ จังใหญ่ธรณี แบบโบราณดั้งเดิม บาธรณีปุงธรณีอย่างเสีย งานเกี่ยวกับธรณีทั้งหลายเนี่ย ให้ละเอียดเลยครับ อ่านเทื่อเดียว ห่วย ว่ามันจำได้โลดล่ะครับเพราะในหันมันมีอ้อปอง ในหนังสือเล่มนี้มีมออ้อปองอยู่สามบทพุ่นเด้ พระทองแล้วก็ไข่อยู่ได้ล่ะเพิ่นว่า ลางคนก็โทรมา ที่แรกก็โทรมาต่อว่าพญายน้ำโอ้ยมันบ่มีดอกเจ้าหาเว้าหลายมันเบิดไปละสมัยซุมื้อนี้พอ เอาไปแล้วก็ไปทิ่มไว้ห้านพระบ่เบิ่งจักเทื่อ มือนึงเนี่ยครับเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นจำบ่ได้ อ่านแล้วก็ลืมอ่านแล้วก็ลืมคิดพ้อหนังสือว่าซั่น เอ่อได้ยินว่าพ่อใหญ่สีน้ำว่ายกมือใส่หัวซะก่อนเด้อจังเอามาอ่านว่าซั่นก็ยกมือใส่หัวอ่านสามคำเท่านั้น ว้ายปองเปิดสวาสวาแล้วว่าเอ้ยย่องข่อยบ่น้อว่าซั่นบ่ได้พ่อใหญ่สาธุข่อยยังบ่เชื่อเจ้าซ้ำที่แรก มาเห็นกับเจ้าของบ่แล้วยังมีศักดิ์สิทธิ์อยู่ห้วย คันเชื่อเนาะ ทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่นะโมตัสสะซื่อๆก็เป็นบทมนต์เด้ เออ อีหลีได้อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจังซี่ ท่องให้เป็นบทมนต์ก็ได้ เออ เพิ่นว่า แม่นอีหลีเด้ครับผมนะโมพุทธายะจังซี่ก็ได้ ให้เป็นครับเสน่ห์ก็ได้ ให้เป็นมนต์สาปแช่งก็ได้แล้วแต่เฮาสิครับว่าเด้ จักเทื่อจักเทื่อจังซี่นะ ผู้เฒ่าผู้โถแต่กี้ห้วยทุกเฮือนทุกซ่านเพิ่นมีเบิดนั่นแหละครับผม เดี๋ยวนี้ก็อาจจะหลงลืมไปแต่ว่าก็ดีใจเด้ที่พี่น้องเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นก็ยังย้อนขึ้นมาอยู่แม่นด่าผมก็ดีใจเด้อเป็นหยังก็ถือว่ามีคนติดตาม ถือมีคนฟัง นั่นเด้ครับ ด่าไปก็ได้แนะนำไปแห่งดีหลายนะครับเพิ่นอยากให้เว้าบทอันโครงสร้างแก้ว ให้ละเอียดและก็ให้แปลพร้อมเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่น ก็คงสิมื้อนี้คือสิบ่ทันได้ดอกครับมื้อต่อไปพุ่นละเดี๋ยวผมจะบอกให้เบิดนั่นแหละครับนี่แนะนำมา อ่าพนากิจนาธรรมต่างๆนี่คือว่าขึ้นแล้ว แล้วก็การเกิดของสัตว์โลกทั้งหลายนี่คือกัน ที่ท่านแนะนำไป ว่าสัตว์โลกนี่ไปเกิดเนี่ยเกิดเพราะอีหยัง ไปหยังเกิดมาเนี่ยจังต้องตาย ตายแล้วเนี่ยไปไสจังซี่นะครับโอ้อันนี้มันเป็นครับ คำของ ทางธรรมะธัมโมเด้ครับผมแต่ว่าผมก็พยายาม พยายามที่เอามาเว้าพยายามที่เอามาคุยให้ฟัง เพราะว่าเรื่องกำเนิดของสัตว์นี่ครับ ที่จริงแล้วเนี่ยครับอีพอเราก็เคยเว้าเราศึกษามาแล้วก็ว่ามันมีอยู่สองประเภทเด้อลูกเอ้ยว่าซั่น การกำเนิดของสัตว์นี่อาศัยเหตุมีอยู่สองอย่างสองแนว อ่าเป็นเครื่องนำ เป็นหยังหนึ่งละคือกุศลเพิ่นว่า ได้แก่บุญกุศล อ่าที่บุคคลครับกระทำ เอิ้นว่า บุพเพกตะนะครับเอ่อบุญญาตา บุพเพกตะบุญญาตานี่ครับมันเป็นเครื่อง เครื่องสนับสนุนนี่อันหนึ่ง และอันสองที่พาให้เกิด อกุศล ก็ได้แก่ความชั่วนะครับ ซึ่งครับ บัณฑิตท่านผู้รู้ทั้งหลายนี่ เพิ่นว่าเพิ่นนินทาเพิ่นบ่มัก อ่า ทั้งสองอย่างนี่ครับมันเป็นเครื่อง นำสัตว์ ให้ไปเกิด ในที่ต่างๆนะครับ และสิ่งสนับสนุนในการเกิดนี่เป็นหยังจังต้องเกิด สิ่งสนับสนุนในการเกิดก็ได้แก่หนึ่งแหละครับธาตุทั้งสี่ นี่พาให้เกิดดินน้ำลมไฟนี่ แล้วก็สองก็ได้แก่ขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณและก็ธรรมชาติเหล่านี้แหละครับ เออ เป็นสิ่งที่ นำให้ เอ่อ เรียกว่า ปฏิสนธิในภพทั้งสาม แต่ว่าผมว่าเอา ค่อยๆว่าค่อยๆเป็นไปเด้อเพราะว่า เดี๋ยวปฏิหาว่าสังฆราชนี่เอ่อไปหาสอนหนังสือสังฆราชบ่แม่นเด้ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันถ้าเฮาฟังเฮาตั้งใจแล้ว มันเป็นประโยชน์เด้ เป็นประโยชน์หลายๆเฮาสิได้เตรียมตัว เฮาสิได้เตรียมใจ เอ่อ ยังมีชีวิตอยู่นี่เพิ่นจังว่าให้เฮ็ดความดี แนวพาไปเกิดเนี่ยก็คือบุญกับบาป สังเกตง่ายๆโลดครับคันผู้ที่ได้ไปเกิดในภพที่ดีภูมิที่ดีนะ ชาตินี่แหละครับเบิ่งโลดเป็นคนมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ่ซังผู้ใดบ่เบียดเบียนผู้ใด มีแต่ให้ เนี่ยมีแต่ทานมีแต่ส่งมีแต่เสริม ใจเป็นบุญเป็นกุศล เบิ่งชาตินี่แหละครับ เขาเจ้ามีบุญมีกุศลอยู่ไสแน่คนตายอยู่ไสคนเจ็บอยู่ไสแน่เห็นหน้าพ่อวอโลดนะครับแม่นเด้ ผู้นี้ครับไปเกิดได้ภพภูมิที่ดี คันผู้ใดมักตั้งแต่ วุ่นวายท้ายสง อาละวาดบาดหมาง อาฆาตมาดแค้นผู้นั้นผู้นี้ สาปแช่งผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็มันตายจิบตายว่ายไป มาเพิ่นว่าบ่ได้ไปดีเด้ผู้นี้ มักจะไปสู่ครับ ทางพุ้นละนรกภูมิพุ่นว่าซั่นเบิ่งในชาตินี้ล่ะ ฉะนั้นผู้ใดอยากไปเกิดดีมีสุขก็ต้องเบิ่งชาตินี้ปฏิบัติแต่แนวมันดี นะครับ แต่ว่ามาซ่องนี่อยากแปลกจังหน่อยเด้อหลายคนว่าเอาพระเยเจ้าคือมาสิแปลกๆจังหน่อยว่าบ่แปลกดอกมันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะนะแต่ว่าคนบ่สนใจซื่อๆ มันเป็นเรื่องธรรมชาติน่ะนะ คันเว้าได้คุยได้ก็เฮาสิไปอาศัยแต่พระเพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นบ่ใครมีเวลาคือ ตะกี้เด้ อืม คันว่าเนี่ยครับโอ้ยลางคนก็ว่า พระเขาบ่เฮ็ดหยังไม่ได้กินกับนอน บ่กินกับนอนนั่นได้เอาแต่หมอนกับเสื่อไปครับท่านยามใดก็ได้ให้เพิ่นนอนตามสมประสงค์ใจเพิ่นนั่นแหละเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องครับเว้าออกจอกแก๊กคลอกแคลเป็นมื้อแรกนะนะอืมบ่ทันได้ว่าอันบ่ทันได้ตั้งใจว่าสิเว้าอันนั้นอันนี้ดอกแต่มาสาธยาย มาพ้อกันในครับเรียกว่าช่องใหม่นี่ก็ คุยแนวใหม่แหน่จังลอยแต่ว่าบ่ได้ถิ่มเรื่องผญาเรื่องภาษิตเรื่องคำสอนเรื่องก่อน และสิเน้นหนักไปเรื่องหลักนี่แหละครับ คนเฮาเกิดมามันต้องมีหลัก หลักยึด มีหลักใจ หลักใจก็ต้องมีหลักธรรมนะครับสำคัญเนี่ยหลักธรรมน่ะมาก่อน นะครับต้องมาหาหลักใจ คันเฮาเพื่อพึ่งได้ปฏิบัติได้นี่ดีเบิด หลักใจก็มี เอ่อคำสอนนี่แหละคำแนะนำ คือกันแหละกับหลักธรรมก็ได้ แต่ว่าส่วนมากแล้วครับคนเฮานี่ ก็บ่ใครได้ ได้ฟังบ่ใครได้ยินแต่ก่อนผมได้ยินดูอยู่พอแล้วเว้า อ่าบักลาเอ้ย ความรอบคอบเฮ็ดให้งานเรียบร้อยเด้อท้าวเอ้ยคนเฮาสะอาดกายเจริญไว้สะอาดใจเจริญสุขเด้อล่ะ ล่ะจงหัดเป็นผู้ขออภัยให้อภัยทำผิดก็รับผิดเด้อลูกเอ้ยเราสิว่า เออนี่รักใจ นะ ความขยันมันเพียรนี่เฮ็ดให้ตั้งโตได้เด้อลูก เราบอกมันมีเป็นร้อยพันๆคำพุ่นเด้ ส่วนทางด้านครับ หลักธรรมก็คือกัน หลักธรรมเพิ่นก็แนะนำ เพิ่นก็สอน ลางเทื่อเพิ่นก็ว่า ล่ะเอ้ยพระเพิ่นสอนว่าเออกัญญาณกาลีกัญญาณังเพิ่นว่า อันนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดดีได้ดีจังซี่นะ เฮ็ดจังไดจังซี่ อาเสวนาจะพาลานังจังซี่เฮาไปฟังพระเพิ่นเทศน์ เอ่ออันนี้ล่ะผมสิเอามาคุยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เอ่อในโอกาสครับต่อๆไป นะ นี่ มันเป็นเรื่องที่ห่วย คำว่าอาเสวนาจะพาลานังนี่ การบ่คบคนพาลเนี่ย มันเป็นนะครับแนวดี เป็นหลักใจที่สูงสุด คำว่าภาษาพระเพิ่นว่าเป็นมงคล มงคล แปลว่า อหย่างละเหตุ เป็นเครื่องเจริญ แห่งสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ก็หมายถึงว่าสิ่ง ที่นำมาซึ่งความสุขและความเจริญนะเพราะว่าเหตุนี่แหละคนทุกคนจึงปรารถนาครับต้องการให้มีแนวดีให้มีมงคลอยู่กับโต นี่แหละเพิ่นว่าอาเสวนาจะพารานังพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าจังซี่เด้ครับ การบ่คบคนพาลเนี่ยเป็นมงคลสูงสุด คือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งวันต่อไป อ่า โดยมันจะตรงกันข้ามกับการนะครับคบคนพาล อันนี้มันบ่เป็นมงคลเด้บ่เป็นแนวดีนะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นว่านี่จังซี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหลักธรรมเด้ นะ คำว่าพาลเนี่ย พาลนี่ก็แปลว่า ผู้ตัดประโยชน์นะ ผู้ตัดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็หมายความว่าอะไรครับ ทำลายความสุขความเจริญ ทั้งตนเองและผู้อื่น ยึดถือเอาแต่สิ่งที่มันครับเรียกว่าบ่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็คือนำความพินาศนะครับให้มันเกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่นนี่นะ เพราะว่าบ่ได้ยึดนะครับ บ่ได้ยึดธรรมเป็นหลัก คือใจบ่มีธรรม อันนี้ล่ะเป็นลักษณะของคนพาล เพราะว่าคนพาลเขามีลักษณะ แล้วเราทำลายประโยชน์แล้วทำสิ่งที่มันบ่เป็นประโยชน์จังซี่ล่ะ นี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าการบ่คบคนพาลเนี่ยครับ เรียกว่า เป็นมงคลสูงสุดเนี่ย หลักธรรมนี่นี่ มีเยอะแยะเลยครับเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคำ ซึ่งผมนี่ครับเรียกว่าสำละไว้ เคยไปเว้าไปคุยแต่สมัยอายุสามสิบกว่าปีไปหันไปนี่ ทั้งเทื่อเพิ่นก็ให้เว้าทั้งธรรมะธรรมโมทั้งเทื่อเพิ่นก็ให้เว้าทั้งเรื่องทั้งโลกทั้งหยังกันแน่ น่าเสียดายช่วงระยะนี้ครับสมองนี่แล้วมันบ่จดบ่จำ ขนาดนะโมตัสสะภะคะวะโตฮอดนี่ไปบ่ได้ก็มีลางเทื่อเนี่ย มันเป็นจังได๋บุ มันแก่มันเฒ่าตาก็คือกันเด้บัด ถึงเวลามาตาผ้าตาฟาง ตาคือมีขี้หูขี้ตาตื่นขึ้นมานี่ ไล่ไม่จ่ายไปโอ้นี่เนาะคนเฒ่าว่าซั่นเนาะ เอาละพ่อกันมื้อนี้เป็นมื้อตำอิดตำกอเนาะพ่อสบายสบายใจพ่อให้พี่น้องได้ทราบว่า เออซ่องพ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญเนี่ย ใหญ่มาอยู่นี้ต่อไปนี้ก็สิ นำเรื่องที่ดีๆมีประโยชน์มาคุยมาเว้ากับพี่กับน้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับอืมทุกท่านนะผู้ให้การสนับสนุน ในการพิมพ์หนังสือพ่อใหญ่น้ำพ่อได้ครับได้ดำรงไว้ ให้มันอยู่ในโลกนี่ล่ะ หาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้เปิดเบิ่งหาบ่มีผู้ถามว่า มื้อนี้ผม สิถือโอกาสลาท่านซะก่อนเด้อเพราะว่า ช่วงต่อไปจังค่อยคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมันเป็นแนวดีๆครับต่อจากนี้ไปผมตั้งไว้เป็นร้อยๆเรื่องพุ่นนะ หลังจากที่บ่ได้ทำไปในช่วงนั้น หลังจากปิดช่องนั้นไปแล้วก็มาเตรียมตัวอยู่ตั้งเกือบสี่เดือน หาแต่แนวดีๆมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง อ่ามื้อนี้ก็ลาไปซะก่อน สำบายดีสวัสดีครับ